วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก มีข่าวด่วนนะครับ ประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์เตรียมส่งหนังสือเชิญประชุมร่วมรัฐสภาเป็นวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม และมีวาระสำคัญ สอง เรื่อง คือการโหวตเลือกนายกคนที่ สามสิบ กับการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ โดยอาจารย์วันนอร์คาดว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีการประชุมกันเป็นวันพฤหัสที่ สาม สิงหาคมนะครับ เลื่อนมา หนึ่ง วันจากปกติประชุมวันพุธ แต่ว่าติดวันหยุดเข้าพรรษา แล้วถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน วันที่ สี่ จะสามารถโหวตเลือกนายกได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน และมีคำสั่งให้ชะลอการประชุม วันที่ สี่ จะยังไม่มีการโหวตเลือกนายก จะพิจารณาเพียงแค่วาระการแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง เท่านั้น แล้วก็ช่างบังเอิญเหลือเกินครับ ที่อีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไป พฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคม คุณทักษิณชินวัตรจะเดินทางกลับเมืองไทยที่สนามบินดอนเมืองด้วยนะครับ หลายฝ่ายก็เลยคาดการณ์กันว่าวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม ประเทศไทยคงได้นายกคนที่ สามสิบ แล้ว ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่มาแรงเลยครับ ว่าตอนนี้สูตรในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อผ่าทางตันในทางการเมือง ฝ่ายค้านอาจจะมีก้าวไกลกับพรรคของสองลุง ก็คือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ ขณะที่ฝั่งของรัฐบาล แกนนำก็จะมีเพื่อไทย ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ และชาติไทยพัฒนา เพื่อนๆมองสูตรจัดตั้งรัฐบาลสูตรนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับ